สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมโดยรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว เราจะมาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงของเดือนเมษายน หกสาม กันนะครับ ก็จะมีดาวพุธ ดาวเกต ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศีอยู่ภายนอกเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ เราจะมาดูอิทธิพลของดวงดาวของชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนามังกรที่มีผลกระทบต่อตัวคุณเองนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ แล้วก็ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมเท่านั้น ไม่ได้เป็น ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยว่าเป็นเพียงแค่ guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้นนะครับ ใครที่ต้องการดูแบบเจาะลึกก็ต้องไปแอดไลน์กับ boopaya นะครับ เราจะมาดูทิศทางในเรื่องของ ดาวประจำ เราจะมาดูทิศทางของดวงชะตาของคุณนะครับ ราศีมังกรลัคนามังกรอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดโคจรเป็นเกษตรทับกับลัคนาของตัวคุณ เป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของดาวเสาร์ที่ทับลัคนาด้วยนะครับ ตามจริงเป็นกฎพินทุบาท เพราะว่าดาวเสาร์ทับลัคเนี่ยมักจะมีปัญหากับในเรื่องของ หนี้สินอุปสรรคสิ่งต่างๆ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เนื่องจากดาวเสาร์น่ะทับราศีบ้านเกิดของตัวเอง เพราะดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีมังกร ก็จะเป็นตำแหน่งเกษตร ถึงแม้มันอาจจะเหนื่อยหนักบ้างละ แบกภาระบ้างละ แล้วก็อาจจะมีปัญหาก่อน แต่ก็จะมีผลที่ดีตามมาภายหลัง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วย เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อทับกับลัคนาแล้วมันก็จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเนื่องจากดาวเสาร์นั้นเป็นดาวที่ใหญ่นะครับ แต่ดาวเสาร์จะมาทับในราศีมังกรเนี่ยช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วดาวเสาร์จะถอยไปที่ราศีธนู เข้าสู่เรือนวินาศอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความคิดการกระทำหรือลักษณะของอาจจะต้องแบบวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ดีก่อนการคิดและการตัดสินใจ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว เป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะ เป็นคนที่อาจจะซีเรียสจริงจังกดดันหน่อยกับในเรื่องของตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างเลย เป็นคนที่อาจจะทำอะไรค่อนข้างช้าแต่มีแผนการมีในลักษณะของการวางแผนที่ดีนะครับ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยถ้าเกิด วางแผนอะไรที่ดีแล้วรัดกุมแล้วมักจะมีทิศทางของการเจ็บการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นในทิศทางที่ดีดาวเสาร์ทับลัคนานะครับบางคนอาจจะเป็นพินทุบาทก็จริงแต่ชาวราศีมังกรกลับได้ในเรื่องของความมั่นคงกับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างเช่นในเรื่องของที่ดินอสังหานะครับในเรื่องของความมั่นคงของตัวตนของตัวคุณเองดีกว่าดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีธนูที่เป็นภพเรือนวินาศดังนั้นการที่ดาวเสาร์เข้ามาในราศีมังกรคุณก็อาจจะต้องแบกรับภาระนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องบ่นมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีตอนแรกมันอาจจะยังไม่ชินแหละแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับและเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเองดาวเสาร์เนี่ยมาทับกับดาวอังคารที่เป็นมหาอุดอยู่ทับตัวตนของตัวคุณเองอยู่นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของความขัดแย้งกับในเรื่องของความคิดทัศนคติหรือบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับและก็มีดาวพฤหัสบดีก็โคจรเข้ามาทับกับลัคนาของตัวคุณเองด้วยก็จะมีลักษณะของการที่มีดาวทั้งหมดสามดวงเข้ามาปะทะกับลัคนาโดยตรงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบางทีแล้วเราอาจจะเครียดกังวลนะครับเดี๋ยวมีปัญหาบ้างช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยวางความรู้สึกต่างๆแล้วจะมีผลที่ดีแล้วทำอะไรคือต้องไม่สุดโต่งทำอะไรต้องมีแผนการมีกลยุทธ์กับในเรื่องของการเชิงรับเชิงรุกให้ดีนะครับกับราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคย อึดอัดติดขัดในอดีตที่ผ่านมามันจะค่อยๆดีขึ้นเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเคยอยู่ในเรือนวินาศจะเป็นคนที่อึดอัดติดขัดทำอะไรไม่สามารถอยู่เบื้องหน้าได้แต่ตอนนี้คุณจะสามารถอยู่เบื้องหน้าได้ในช่วงของเดือนเมษายนนะครับทำอะไรก็จะมีประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแต่ต้องอยู่ในแผนการและการวางแผนที่ดีนะครับ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากเรือนวินาศและเรือนสหชะกุมลักษ์เป็นโกมุตเกณฑ์คุณจะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุนจาก เพื่อนนะครับสังคมรวมไปถึงกับในเรื่องของคนนิยมชมชอบมีนาเมตตามีญาติพี่น้องมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่เป็นตำแหน่งนิดนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ค่อยมีหรอกแต่ก็มีบ้างแต่ก็ยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกับตัวคุณได้เนื่องจากพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวที่เป็นการขยับขยายกับโอกาสสิ่งต่างๆบางคนอาจจะไปเรียนรู้นะครับสิ่งใหม่ๆกับตัวคุณเองหรืออาจจะไปบริหารจัดการบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของ เอ่อ บริหารจัดการกับเรื่องององค์กรคนต่างๆที่ดีนะครับแล้วก็ดาวอังคารนั้นเป็นมหาอุดที่มาจากภพเรือนราศีเมษก็คือภพเรือนพันธุและมาจากภพเรือนอีกเรือนหนึ่งคือลาภะมาถึงตัวเป็นมหาอุดเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้โชคลาภกับในเรื่องของ ความมั่นคงของชีวิตในช่วงของเดือนเมษายนใครที่กะเกณฑ์ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสได้บ้านได้รถนะครับค่อนข้างสูงเลยเนื่องจากดาวอังคารนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดก็คือสูงส่งและแรงมากเลยกับการที่คุณจะได้ตรงนี้ และมีโอกาสได้ลาภลอยนะครับหรือมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือเมตตาสนับสนุนกับตัวคุณแต่คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะเนื่องจากดาวอังคารกับดาวเสาร์นะครับเข้ามาทำมุมและจะเบียนกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีเมษช่วงระยะเวลาวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไประมัดระวังเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะมากๆเลยนะครับเน้นเลยว่ามากๆแล้วก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการใจร้อนทำอะไรแล้วอาจจะ หุนหันพลันแล่นไปนิดนึงแต่คุณยังมีสติได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวสติปัญญาความคิดนะครับอยู่ในตำแหน่งที่กลุ่มลัคนาเป็นโกมุตเกณฑ์ก็ยังโอเคละมีสิ่งที่ดีมี สติในการตั้งมั่นขอให้คุณนั้นต้องเอ่อตั้งมั่นแล้วกันนะครับอย่าประมาทนะกับการใช้ชีวิตนะครับเตือนแล้วนะอืมประมาณนี้นะครับส่วนเราจะมาดูการเงินของชาวราศีมังกรดาวการเงินของคุณคือราศีกุมเป็นดาวการเงินก็คือราหูได้โคจรไปอยู่ในเรือนอลิก็อยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วเป็นราหูที่อาจจะยังพอให้คุณกับตัวคุณได้เนื่องจากเป็นราหูเขาเรียกว่าราหูในราศีธาตุลมนะครับเป็นปฏินากาโชคหมายความว่าคุณจะได้โชคในการแก้ไขปัญหาหรือลักษณะของการที่คุณนั้นจะ เหมือนกับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอลิคุณจะได้เงินตรงนี้เป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มี การเงินที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอลิหมายความว่าคุณก็ต้อง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมีหนี้สินอุปสรรคบ้างที่ต้องชดใช้ต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็ดิ้นรนกับในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีการเงินที่อาจจะไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดใครที่มีการกู้ยืมเงินเนี่ยจะเป็นผลดีในระยะยาวเนื่องจากราหูเนี่ย ไปอยู่ในเรือนอลิหมายแปลว่ามาจากเรือนการเงินนะครับหมายความว่าคุณจะต้องกู้เงินในระยะยาวมันถึงจะแก้ดวงได้หมายความว่าคุณค่อยๆผ่อนส่งไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆมันจะเป็นการแก้ดวงที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เป็นหนี้เนี่ยต้องเก็บหอมรอมริบไว้ดีๆนะครับหรือเอาเงินไปต่อยอดกับในเรื่องของการลงทุนอื่นๆเช่นไปซื้อพันธบัตรลงทุนหุ้นต่างๆจะดีกับตัวตนของตัวคุณมากกว่าการที่จะเก็บเงินไว้เป็นเงินสดเพราะไม่งั้นเนี่ยเก็บไว้มีโอกาสได้ใช้เงินจนหมดเลยดังนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตรงนี้มีระเบียบวินัยกับการใช้เงินให้มากๆนะครับแต่คุณยังมีโชคลาภกับเรื่องของอลิกับราหูตรงนี้อย่างที่บอกว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆคุณจะได้โชคได้ลาภที่ดีหรือได้รับเงินกู้ต่างๆก็อาจจะยังมีผลที่ดีต่อคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับก็พยายามวางแผนการเงินให้ดีแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยกับการเงินนะครับ ส่วนในเรื่องของ การงานบ้างอิทธิพลของดาวการงานของตัวคุณนะครับเรือนกัมมะก็คือราศีตุล ก็คือเลขหกไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะ นะครับหมายความว่าคุณจะได้รับความมั่นคงกับเรื่องการงานหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีไอเดียมีโปรเจกต์มีสิ่งต่างๆเข้ามามีบุตรบริวารใหม่ๆมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับในเรื่องการงานกับคุณมากขึ้นแต่ก็วุ่นวายกับในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่การงานของคุณมีโอกาสมั่นคงมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีในลักษณะของการงานที่จะต้องเอ่อแก้ไขบางสิ่งบางอย่างบ้างเล็กๆน้อยๆปรับเปลี่ยนแล้วมันจะดีกับตัวคุณเองในอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะอยากลงทุนนะครับหรืออยากแสวงหาในเรื่องของการงานใหม่ๆก็จะเป็นไปได้เนื่องจากดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงการแสวงหาสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็มาจากเรือนการงานก็หมายความว่าคุณจะได้การงานใหม่นะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับชีวิตของตัวคุณบางคนอาจจะอยากลงทุนแต่การลงทุนเนี่ยต้องดูให้ดีก่อนนะครับเรื่องของเศรษฐกิจดวงโลกดวงประเทศรวมไปถึงดวงของตัวบุคคลเองนะครับว่าสามารถลงทุนได้ไหมต้องไปดูในดวงชะตาบางคนลงทุนไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังส่วนบางคนลงทุนในระยะสั้นหรือทำแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยพอทำได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่างที่บอกว่าใครหางานมีโอกาสได้การงานเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีแล้วก็ได้งานแบบ เหมือนกับเกินความคาดหมายบางสิ่งบางอย่างด้วยเพราะเนื่องจากดาวศุกร์นั้นกุมดาวเกตตอนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่พอเวลาจะหาเอาจริงๆถอดใจอาจจะได้งานก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของดาวเกตเข้ามาเกี่ยวข้องดาวเกตจะย้ายในช่วงของวันที่สิบสองเมษายนก็จะทำให้การงานของคุณนั้นมีตำแหน่งในที่การงานที่ดีและมีความมั่นคงมากขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของ การได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรมีดาวพฤหัสบดีกุมลักแล้วมีดาวเสาร์มีดาว ละอังคารนะครับกุมลักเป็น นิจเป็นเกษตรเป็นมหาอุดและมีดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนกัมมะเนี่ยก็จะดีมีทุกสิ่งทุกอย่างในการเกื้อหนุนสนับสนุนมีมีคนมาคอยผลักดันกับตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีดาวจันทร์นะครับราศีกรกฎเป็นราศีตรงกันข้ามของลัคนามังกรดาวจันทร์เนี่ยเราอาจจะจับยากนิดนึงเนื่องจากดาวจันทร์เนี่ยโคจรสองวันขึ้นก็ผ่านหนึ่งราศีละมันพยากรณ์ไม่ได้นะครับเราก็จะใช้กาลโยคกับการทำ ในเรื่องของเดือนเมษายน ในช่วงของต้นเดือนอาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ช่วงประมาณสิบสามเมษายนเป็นต้นไปหลังสงกรานต์นะครับหรือประมาณสงกรานต์เนี่ยวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยจะเปลี่ยนกระโยกใหม่มีการเปลี่ยนแปลงศักราชใหม่นะครับก็คือน่าจะเป็นวันที่สิบห้านะครับก็จะทำให้ดาวจันทร์นั้นเป็นธงชัยทำให้ความรักความสุขความหวังของครึ่งเดือนหลังของคุณเนี่ยมีในทิศทางที่บวกมากขึ้นใครที่มีความรักความสุขความหวังที่มีการผิดหวังหรือมีปัญหาต่างๆคุณก็จะค่อยๆเคลียร์และแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้โดยรวมยังมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงกับเรื่องความรักความสัมพันธ์กับความรักของคุณมากขึ้นใครที่อยากแต่งงานอยากมีคอมมิตนะครับหรืออยากมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับในตัวตนของตัวคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีโอกาสที่จะเป็นในสิ่งที่ดีแต่ขอร้องอย่าเพิ่งพูดเรื่องคอมมิตเลยเพราะว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยกุมกันมันอาจจะมีการแตกหักกันก่อนที่จะพูดคอมมิตกันได้นะครับถึงแม้คุณจะรักกันชอบกันก็จริงแต่มันมีทัศนคติที่ไม่ ที่ไม่เหมือนกันมีความขัดแย้งกันดังนั้นเดือนเมษายนอย่าเพิ่งทวง commit แล้วกันนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ commit เนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะมีโดยลักษณะของภาพรวมของทั้ง ทั้งปีหลังจากเมษายนไปเนี่ยจะมี commit ที่ดีได้แหละแต่ต้องมีโอกาสจังหวะที่ดีเดี๋ยวเราจะพูดอีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสได้ commit แหละนะแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละอย่าเพิ่งไปแบบใช้อารมณ์ไม่งั้นน่ะใช้อารมณ์มากเกินไปเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวแห่งโทโสโมหะโทสะเมื่อทับลัคนาเป็นมหาอุดอีกต่างหากไม่ได้ไม่ยอมเนี่ยนะครับระมัดระวังจะมีการแตกหักกันเกิดขึ้นกันกับความรักความสัมพันธ์ก่อนที่จะมีความรักที่ดีก็แตกหักกันไปก่อนนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังแต่คอมมิตบางสิ่งบางอย่างอะไรเนี่ยมันยังเป็นในทิศทางที่ดีเขาอาจจะมาดูแลเอาใจใส่ใจกับเรามากขึ้นทำอะไรแล้วมีในเรื่องของ สิ่งที่จะเกื้อกูลสนับสนุนกับตัวคุณมากขึ้นนะครับหรือเขาอาจจะมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณมากขึ้นมีอะไรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกมากขึ้นนะครับก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆเป็นกับความรักความสัมพันธ์แล้วกันทุกอย่างถ้าไม่ใช้อารมณ์สักอย่างนะมันก็ค่อยๆมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับก็พยายามอย่าเอาแต่ใจมากนะครับเพราะว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยมาทับกับลัคนาเป็นดาวที่เอาแต่ใจนะครับผมไม่ได้พูดพูดส่งเดชนะผมถ่ายตามผมทายตามดวงดาวนะครับไม่ได้พูดเอามั่วๆนะครับอืมประมาณนี้ก็ระงับอารมณ์โทสะโมหะกับตัวเองให้มากๆแล้วทุกอย่างจะค่อยๆมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและเขาอาจจะมาดูแลใส่ใจ take care กับตัวคุณมากขึ้นเนื่องจากดาวดาวจันทร์นั้นเป็นธงชัยแล้วนะครับจะมีเสน่ห์มีเมตตามีคนคอยช่วยเหลือและก็มาเอาอกเอาใจกับตัวคุณมากขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ